ทุจ้า พี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสีหน้านวล Official เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาก็สิไปเลาะขายบักมี่ทอดค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจนี่สั่งซื้อได้เด้อค่ะ บักมี่ทอดบิ๊กกี้ศรีนานวลเองเนาะค่ะเนาะผู้ละเขาไปขายผู้ละทางชนในบ้านทางคุ้มโรงเรียนคุ้มวัดคุ้มเมมคุ้มเฮียนแม่ยายสีแม่ยายมี่แม่ยายมาพุ่นน่ะเออ บักมี่ทอดห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อร้อยซุ้มนี่หรือว่าห่อใหญ่ห่อละร้อยก็มีเด้อพี่น้องค่ะ ไป ไปขายมันสิบ่ได้ขายมื้อนี้มันสิค่ำมีทอดเด้อจ้าเด้อบักมี่ทอดสามห่อร้อยเนาะค่ะสามสิบห้าบาท เอาวะละเอามันจะได้ลดลดลดบักมี่ทอดเด้อจ้าเด้อบักมี่กรอบกรอบๆแซ่บด้วยแม่ เอาบ่จ้าสามห่อร้อยห่อละสามสิบห้าบาท บักมี่ทอดเด้อจ้าเด้อห่อใหญ่ๆก็มีห่อละร้อยจ้า บักมี่ทอดแม่มเลยมีเลี้ยวค่ะ อะไรก็ยากจะได้ซื้ออุ้ยเพื่อหลายเอาไปขายในโรงเรียนหาคู่หาค่ายก่อน บักมี่ทอดบ่จ้าห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อละร้อยก่อนโอ้ยอยากผู้ชายหลายทางคุณทางคุณมันต้องไปทางคุณนี่เพราะว่าทางคุณผู้ชายหลายทางนี้บ่หลาย กลับคืนกลับคืนอ่าเนี่ยผู้ชายเตียนมากันซ้อซ้ออยู่คุณบักมี่ทอดด้วยจ้า อันนี้ห้างนี้เป็นอนุบาลเนาะ อันชุดนี้เป็นผู้ชายลูกเกียมก็ต้องไปเอาต้องรุ่นใหญ่ๆหาตัวเสียก็มีบ่เลิศบ่เลิศบ่เลิศเลิศเลิศ
สรุปเลิศหรือบ่เลิศ
เลิศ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 บักมี่ทอดว่าจ้าบ่กล้าเอื้อนใส่ยานเขาเสียบ่อนใส่บักมี่ทอดเด้อจ้า โอ้เดียวเดียวไปนี่ก็ห้าได้ขาย บักมี่ทอดบ่อ้ายซื้อบักมี่ทอดนะจ้า
อย่าง
บักซื้อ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 บักมี่ทอดซอยนะจ้าอุ้ยจะซื้อเส้นทอ
โอ้ย
มันบ่ได้เอาเงินมามาเตะบอลได้บ่ได้มาซื้อรถกินเลย
ซื้อซอยนี้จอดรถแหละ
เท่าไหร่ สองถุงสองถุงข้าว บ่มีเงินบ่
อันถุงละจักบาทนี่ค่ะสามสิบห้าบาท อันห้าบาทก็ได้จ้า
ห้าบาท
ห้าบาท
อาบาทก็ดีเอาเอาเงินไหน เงินในเตะบอล
ต้องลดได้ให้ผู้ชายเนี่ย
นี่เตะบอล
โอ้ยว่าเลนว่าเลน
เจ้าบาทน้องเก้าบาท เอายี่สิบบ่
เดี๋ยวสิขายรูปทุนเลยเถอะ
หน่วยบาทเก้าบาทบ่ หน่วยเด้ถุงถุงบ่
เดี๋ยวสิให้ขายรูปทุนเลยเถอะ
ฮะ ไปหน้าว่าบ่มี
อ่า บรรยากาศดีพี่น้องค่ะมองนี่อืม
สองหลังนี่
บรรยากาศดี มาซิมบักมี่ทอดนะจ๊ะ
ชิ้นหนึ่งเส้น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 อยู่เส้น
เออเส้นกับสีน้ำไปเก็บอยู่เฮียน
เส้นหนึ่ง
เนาะ
เส้นหนึ่ง
แม่นหยังเทียนหนึ่งอย่าเบามีหลับลมคมในหลาย นั่งบ่เคย บักมีเด้อจ้าเด้อห่อละสามสิบห้าบาทจ้าสามห่อร้อยอ้ายซื้อซอยนางนี่ แต่ว่าไปเอาน้ำเอี่ยอยู่เฮียนยามมือแรง
จักบาทจักบาท
หาทุ่มค่อยไปเย่สิให้กินฟรีเว้นบ่ได้เว้น
เด้แท้
เว้นบ่ได้พอเย่บ่ทันนอน
ไป
ตอนพ่อเย่บ่ทันนอนเย่อั่นยังได้เว้าครับอยู่
สิ่งซิมไหนบ่นี่
คันซิมแล้วก็ต้องซื้อเด้พี่
จักบาทจักบาท
สามสิบห้าบาทจ้า
สามสิบไป
นี่คือสีตอแท้
สามสิบซะ
เอาจักอันจะว่าฉันว่าสี่ต่อจักห้าบาทค่ะห้าบาท
สามสิบซะ
เอ้ยให้ห้าบาท
เอาได้ โอ้ยเอาคือแกมา
จังสี่ล่ะผู้ชายขายถือ
เอาอีดีเลยเอาครับ
อย่าไปสีกเขาบ่ได้ให้สีกมันเปิดออกได้เลยนี่แงะออกได้เลย
เอาบ่ เอาเอาเอาอีดีเลยห่อนี่ที่มึงกันเลย
เอาอีหลีอีหลีก็เอาตัวก็สิได้ซิมน่ะเนาะเอียบ่เอา
อืมโคตรแซ่บเลย
เอียบ่เอาเงินน้ำดอกลา
บ่
เอาอยู่บ่ยากก็สิได้ฟรีติเป็นจั่งซั้นพี่น้อง เขาเอามาเอาไปกินซื่อๆก็ได้ติฮึไปใจง่ายแท้ให้มันโลดเนาะผู้ชาย.